สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมายืนพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ก็มายืนอยู่ณท่าทรายท่าทองนะครับ อยู่ของโกเบิร์ตนะครับ หรือว่าน้องเบิร์ตนะครับ ก็ครับก็วันนี้มาเตรียมส่งมอบรถตักรุ่น LW สองศูนย์ศูนย์ เค นะครับ ด้านหลังนี่เองครับ ก็อีกคันหนึ่งนะครับ LW หนึ่งแปดหก FV ก็จะเราจะนำมาจอดไว้ มาจอดเก็บไว้เพื่อจะเตรียมส่งมอบลูกค้าในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็อยู่จะอยู่พื้นที่จะเอามาจอดที่ออฟฟิศนะครับ ก็ทีมงานท่านใดสนใจจะมาชมทดลองขับก็ติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ผมพามาชมรถเป็นรายคันเลยนะครับ ก็เอาคัน LW หนึ่งแปดหก FV ก่อนนะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถตักที่ออกแบบไว้สำหรับตักผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ ทีมงานท่านใดเห็นว่าโอ้ยกสูงได้นะครับ แต่เราไม่แนะนำให้ตักหินดินทรายนะครับ เพราะบุ้งกีขนาด หนึ่งจุดหก คิว นะครับ ตัวรถมันจะเบาสำหรับถ้าเปรียบเทียบเมื่อตักหินดินทราย หนึ่งตันของพวกปาล์มนะครับ พวกข้าว พวกข้าวโพดนะครับ หนึ่งตันของผมนั้นจะประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลเองนะครับ หนึ่งคิวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น หนึ่ง คิวของหินดินทรายนะครับ อยู่ประมาณตัน สอง ถึงตัน ห้า ฉะนั้นศักยภาพรถพอตักแล้วมันจะหน้ากระหม่ำได้ ถ้าตักเต็มบุ้งกีนะครับ ก็เลยรถรุ่นนี้เมื่อไหร่ที่เป็นแขนยาวเราจะออกแบบไว้สำหรับตักสินค้าทางการเกษตรนะครับ ก็เนี่ยฮะ ส่วนล้อรถรุ่นนี้นะครับ ล้อขนาด สิบหก เจ็ดสิบ นะครับ ความความกว้างและก็สูงนะครับ แล้วก็วงแม็กวงล้อนี่ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ก็ถือว่าออกแบบไว้เหมาะสมไว้ตักสินค้าทางการเกษตรนะครับ ยกสูงจากพื้นถึงข้อสลักจุดนี้นะครับ ก็ประมาณ สี่จุดหกเจ็ด เมตรนะครับ หลายท่านเปิดลานปาล์มหรือเปิดธุรกิจที่ไม่ต้องมีผลต่างระดับนะครับ สามารถตักขึ้นรั้วเกษตรได้เลยนะครับ ก็ถือว่ามีพื้นที่เพราะรั้วเกษตรนี่ตามกฎหมายกำหนดอยู่ที่ไม่เกิน สี่ เมตรนะครับ ก็แนะนำรุ่นนี้นะครับ แล้วก็บอกตรงว่าเป็นรุ่นยอดนิยมบ้างมากเลยนะปัจจุบันนี้ แล้วก็อีกอย่างนะปัจจุบันนี้ รถรุ่นนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือท่านสามารถดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ดาวน์ หนึ่งแสนห้าหมื่น สองแสนห้าหมื่น หรือ สามแสนห้าหมื่น ได้นะครับ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ถ้าดาวน์ สามแสนห้าหมื่น บาท รถรุ่นนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ คือจากนั้นเรามีโปรโมชั่นให้ท่านเลือกว่าดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ และ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้แต่มีข้อแม้นะครับโปรโมชั่นตอนนี้คือมีมกรากุมภามีนานี้เองนะครับท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นตัวนี้ ที่ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หรือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็รีบโทรมาหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand จะได้ล็อกโปรโมชั่นนี้ไว้ให้สำหรับท่าน ที่จะออกรถเดือนพฤษภานะครับก็ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับก็ให้ดูให้ชมนะครับก็ รถตักตัวนี้น้ำหนักเวทอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ตัน นะครับตัวนี้นะครับโดยรวม หลายท่านโทรมาถามผมว่า รถตักของเรามีแอร์ไหมนะครับบอกตรงว่ารถตักของเราทุกคันเรามีแอร์นะครับแล้วก็ทุกคัน ถ้าถ้าเกิดวันไหนไม่เปิดแอร์ก็เรามีพัดลมให้นะครับก็ ที่สำคัญคือเรามีทีมช่างผู้ชำนาญการนะครับนู่นเลยครับหันไปดูนิดนึง นู่นช่างนั่งรออยู่ครับหัวหน้าช่างนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะมีช่างนะครับมีช่างแล้วก็มี ช่างหนึ่งคนจะมีทีมงานที่เป็นผู้ช่วยอีกหนึ่งคนนะครับก็ บอกตรงว่าทั่วประเทศไทยเรามีประมาณห้าสิบชุดนะครับเรามีช่างและผู้ชำนาญการพร้อมที่เข้าไปดูแลนะครับเราไม่ได้มีรถตักคุณภาพอย่างเดียว เรามีช่างเรามีอะไรพร้อมแล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยไปดูรถนึง ในรถหนึ่งคันนะครับหนักประมาณสี่ สี่จุดห้า ตัน คือที่จริงรถตัวนี้หนักประมาณสักตันสอง หรือไม่เกินตันห้านะครับแต่ว่า พอรวมอะไหล่เข้าไปอยู่ประมาณสี่ตันนะครับก็ทีมงานท่านใดเชื่อใจได้เลยว่าสินค้าหรืออะไหล่เรามีพร้อมแน่นอนนี่ครับ แล้วก็ซื้อรถจากเราแล้วจะต้องการอะไหล่ต้องการยางนะครับเราก็มีพร้อมไปส่งท่านถึงบ้านเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ฮะ อะไรต่างๆพร้อม แล้วก็ ทุกครั้งที่ท่านซื้อรถกับเราเราจะมี gift set แบบนี้นะครับแล้วก็ จะมีกล่องสมบัติ อีกหนึ่งกล่องเนี่ยฮะนี่นี่นี่ ทุกคันเราจะมีกล่องสมบัติแบบนี้นะครับ ก็ทีมงานท่านใดมีเงินเยอะนะครับเงินสดเยอะใส่ได้ประมาณยี่สิบกิโลนะครับก็ สามารถเก็บแอบคนที่บ้านได้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวเอกของเราวันนี้นะครับก็ แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์ เค นะครับ รถรุ่นนี้ เวทน้ำหนักอยู่ที่ หกจุดห้า ตันนะครับ ถามว่าทำไมมันหนักกว่าตัวนู้นครับตัวนี้ ความแข็งแกร่งจะมากกว่านะครับรถตัวนี้ออกแบบไว้สำหรับท่าทรายหินดินทรายที่ใช้งานหนักๆหรือ โม่ หรือ แผ่นปูนต่างๆที่ขนาดครึ่งคิวหรือหนึ่งคิวนะครับก็ใช้อยู่ รถรุ่นนี้ยกสูงจากพื้นถึงข้อสลักนะครับอยู่ที่ สามจุดหกสาม เมตรนะครับถามว่าตักใส่รั้วรถขนาดไหนได้บ้าง ผมเคยเทียบแล้วนะครับสามารถตักใส่รั้วสี่เส้นของรถสิบล้อพ่วงได้เลย นะครับเพียงแต่ว่าการ balance อาจจะต้องตักซ้ายตักขวานะครับก็ ทีมงานท่านใดมองหารถคุณภาพที่ใช้ ในแผ่นปูนหรือ ลานทรายแบบนี้อ่าแผ่นลานไปนิดนึงครับนี่ครับ ก็ลานหินดินทรายที่นี่ก็แนะนำรถรุ่นนี้นะครับ LW สองศูนย์ศูนย์ เค นะครับนี่เลยฮะ น้ำหนัก หกจุดห้า ตันนะครับยกสูงจากพื้น สามจุด หกสาม เมตรนะครับมีแอร์ มีพัดลมพร้อมที่สำคัญรถรุ่นนี้ เขาเรียกอะไรเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับก็คือเวลาเข้าเกียร์เป็นใช้ระบบไฟฟ้านะครับก็ จะไม่มีตะกุกตะกักหรือเวลาใส่เกียร์ไม่แก๊ก ใส่เกียร์กับหลังแก๊กไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าจะมีเซ็นเซอร์รองรับเรียบร้อยนะครับก็ทีมงานท่านใดมองหารถอยู่ รถคุณภาพดีรถตักคุณภาพดีผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับปกติจะมีน้องเล็กจากนี้ก็เป็นหนึ่งห้าหก นะครับบุ้งกี่หนึ่งคิวเท่ากันตัวนี้ก็หนึ่งคิวนะครับสังเกตได้ข้างบนนะครับก็ ผมฝาก ผลิตภัณฑ์ของ XCMG ไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านต้องการ ผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามที่ใช้ในธุรกิจติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ ให้ความชมชอบเข้ามาชมคลิปผมหรือที่สำคัญคือ ตอนนี้รถตักของ XCMG ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรุ่นไหนก็แล้วแต่ขายดีมากๆนะครับเพราะว่าท่านยอมรับในผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และมีทีมการบริการที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างชุดไหนบริการได้อย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรามีอะไหล่พร้อม สังเกตได้ว่ารถที่เป็นโลโก้ XCMG นะครับแบบนี้นะครับและก็ โอ ซี อาร์ แบบนี้จะไม่มีที่จอดอยู่ที่อู่ที่ไหนก็ตามที่รอซ่อมนะครับเพราะว่า เรามีทีมงานช่างเข้าไปถึงบ้านท่าน หลายท่านโทรมาถามว่า รถตักของ เอ็ก ซี XCMG เนี่ย มีโชว์รูมอยู่ที่ไหนผมบอกตรงๆว่าเรามีโชว์รูมที่โชว์เยอะจริงๆคือบางละมุงชลบุรีนะครับแล้วก็มีจุดที่โชว์ให้บ้างเล็กน้อยแต่ว่า จะไม่ครบเครื่องนะครับเหมือนที่หาดใหญ่เราก็นำมาจอดคันนู้นก็ จะนำมาจอดไว้ในโรงนะครับเพื่อจะ เตรียมไว้ให้ลูกค้าจะมาชมเป็นบางรุ่นบางคันนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้ดังเบอร์โทรที่บอกไปนะครับแล้วก็ เรามีทีมงานช่างที่เข้าไปดูแลท่านถึงบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านอยู่จุดไหนเหมือนอยู่อยู่ท่าทรายเนี่ยเราจะไปเพิ่มจุดไหนแล้วย้ายจุด ไปไว้อีกปักหมุดให้ผมได้เลยนะครับเราจะมีช่างเข้าไปถึงที่ พร้อมรถบริการเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่าน มีปัญหาเรื่องรถหนึ่งถ่ายรูปสองถ่ายคลิปสั้นๆนิดหนึ่ง เพื่อให้เห็นว่า ต้องเปลี่ยนอะไรอะไรบ้างเราจะได้เตรียมไปถูกเข้าไปทีเดียวเสร็จเลยนะครับก็ส่วนถ้าเป็นงานหนักงานใหญ่อย่างเงี้ยครับก็อาจจะรออะไรนิดนึงเราจะสั่งอะไรจากหาดใหญ่หรือจากบางละมุงชลบุรีใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งวันนะครับก็ไม่เกินหนึ่งคืนก็เสร็จนะครับก็ฝากด้วยทีมงานท่านใดสนใจรถตักคุณภาพ การบริการหลังที่ดีหลังการขายก็ นี่เลยครับเลือกรถตักของ XCMG ที่มีผมเจน XCMG เป็นผู้ดูแลและก็จำหน่ายนะครับและก็ มาส่งรถที่นี่แล้วก็อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดอยู่อำเภอหาดใหญ่นะครับต้องการ หินดินทรายหรือ สินค้าที่เป็น ไว้ถมที่หรือ วัตถุไว้ก่อสร้างต่างๆติดต่อมาได้นะครับที่ท่าทรายท่าสะท้อนนะครับก็ของน้องเบิร์ตนะครับหรือโคเบิร์ตครับก็ที่นี่ใช้รถตักของ XCMG รุ่น LW สองศูนย์ศูนย์ เค โดยมีผมเจน XCMG OCR เป็นผู้ดูแลและก็จำหน่ายแล้วก็ฝากเบอร์โทรผมไว้ด้วยคือเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับเซฟเบอร์และขึ้นไลน์ทักไลน์มาได้เลย ผมพร้อมให้บริการทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็คลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดชมแล้วก็กด subscribe ให้นะครับก็ มีให้ผมอยาก รีวิวตรงไหนก็คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม